สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกให้เป็นท่าออกกาลังกายกันดีกว่าอ้าวย่ำขาจ้ารู้ไหมออกกาลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเปิดทวางทั้งเสร็จปรหวานจะลดขดปืนจะหายไปช่วยไปจะกลับมาใส,สะอาเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด่นเด่นเด้งสมองจะเล่นฟรี ท็กซ oh, oh, mm ี่ออยืนแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็

ยัไองไงก็อย่ารู้ไปปนไปโบล่กันต่อที่บ้านด้วยล่ะ